คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทองบรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดเวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง
เวลาจะบูชาเทพองค์ไหนก็แล้วแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยการบูชาองค์พระพิฆเนศถ้าไม่บูชาพระพิฆเนศถือว่าพิธีนี้จะไม่สมบูรณ์
เพราะเขาเชื่อว่าพระพิฆเนศองค์นี้สามารถสื่อมาจากข้างบนได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาจริงๆเราปกติเราไม่ค่อยมีโอกาสเข้าไปเจอข้างใน
ครับ
คุณปิ๊บเราน้องทอยไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมาครั้งแรก
พี่ก็เป็นครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองเด็กๆเคยมากับเพื่อน
ครับ
แต่ไม่เคยมานี่ชวนเป็นร้อยๆครั้งไม่เคยมา แจ็คเคยมาไหม
ผมเคยมาครับแล้วมาบ่อยด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
คุณหนีมา
ผมจะมาไหว้หรือว่ามาดูพิธีก็มีฮะแต่แน่นอนวันนี้เรามีอีกหนึ่งท่าน
เพื่อนฉัน
เพื่อนเจ๊มดเลยนะฮะมีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับองค์พระแม่อุมาหรือพระพิฆเนศนะฮะพี่วุ้นเส้นครับเชิญเลยครับผม
เอาวุ้นเส้นจะไป
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพร้อมแล้ว
จริงจะเข้าไปไหว้ด้วยกันเนาะ
เข้าไปไหว้ด้วยกันได้ไหม
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เมื่อได้เข้ามากราบสักการะองค์เทพและเทพีในวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หลายท่านอาจจะยังคงสงสัยว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหลักการสักการะองค์เทพต่างๆ และวันนี้เราจึงขอให้คุณสุรพงษ์สิริธรกุลประธานมูลนิธิวัดพระศรีมหาอุมาเทวีได้เป็นผู้แนะนำการไหว้องค์เทพภายในวัด และท่านยังได้อธิบายความสำคัญขององค์เทพที่ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้มาด้วยครับ
พิธีเนี่ยเป็นการสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านที่มาทางพราหมณ์ก็จะสวดนะครับสวดให้กับทุกท่านนะครับเมื่อกี้นี้ที่สวดให้ตลอดจนได้นำสิ่งของต่างๆไปถวายถวายเสร็จเรียบร้อยให้ทุกท่านเอากลับไปที่บ้านเราถือว่าเป็นสิริมงคลเอาถวายให้ท่าน
เราจะเห็นแล้วหน้าตรงนี้วัดก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นวัดที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่
ครับ
ก็คือพระแม่อุมาเทพสตรีเป็นใหญ่
ฮะ
นะฮะเราจะเห็นด้านทั้งสองข้างนะฮะมีพระขันธกุมารกับพระ
พระพิฆเนศ
คืออะไรครับ
พระพิฆเนศนี่คือโอรสองค์แรกขององค์พระแม่แล้วก็พระขันธกุมารโอรสองค์ที่สองเพราะฉะนั้นด้านข้างของท่านทั้งสองด้านเนี่ยจะคือโอรสของท่านทั้งสอง
ประวัติของพระแม่องค์นี้จริงๆเขาบอกว่า ไม่ธรรมดาเขาทำมาจากหินอะไรก่อน
หินแกรนิตฮะหินแกรนิตสีดำ
เพราะอะไรต้องเป็นหินแกรนิต
เป็นการแกะมือจากอินเดียเพื่ออันนี้เราถือว่าเป็นการที่สามารถสื่อจากข้างบนลงมาได้ องค์สีดำนี่เป็น
ร้อย
ร้อยร้อยร้อยห้าสิบกว่าปีตั้งแต่มีวัดนะฮะ
ร้อยห้าสิบปีแสดงว่าเวลาที่มาถึงปุ๊บให้อธิษฐานจิตไปองค์สีดำนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะองค์สีดำนั้นอยู่มาร้อยห้าสิบปี
ร้อยห้าสิบกว่าปี
เห็นเขาบอกว่าคนแกะเนี่ยเมื่อร้อยห้าสิบปีกว่าจะแกะได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับเพราะว่าทำมาจากอินเดียแล้วก็
กว่าจะเดินทางมาถึง
กว่า จะได้มา <laughs> ลำบากลำบากสมัยโบราณด้วยนะไม่ไม่ไม่ใช่สมัยนี้
อืม
สมัยโบราณการจะนำพระเข้ามาอะไรนี่โอ้โห
อาจจะยุ่งยากนะใช่
ยุ่งยากมาก
ครับ
ส่วนใหญ่เขามาขอพรอะไรกันนะอยากรู้มากเลย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้า เด็กๆทั่วไปมาขอเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆก็ไปขอพระพิฆเนศ
อ๋อพระพิฆเนศนี่คือเทพแห่งความสำเร็จ
นะฮะ เทพแห่งความสำเร็จเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในศาสนาฮินดูเวลาจะบูชาเทพองค์ไหนก็แล้วแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยการบูชาองค์พระพิฆเนศ ถ้าไม่บูชาพระพิฆเนศถือว่าพิธีนี้จะไม่สมบูรณ์ เริ่มจากพระพิฆเนศ
ทั้งๆที่พระศิวะกับพระแม่อุมาเนี่ยเป็นพ่อแม่ของพระพิฆเนศ
เป็นพ่อกับแม่ แต่ต้องเริ่มบูชาท่านก่อนเราทวยเทพทั้งหมดเนี่ยให้พรกับองค์พระพิฆเนศไว้ว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นบูชาองค์ไหนก็แล้วแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยการบูชาองค์ท่าน ถ้าไม่บูชาองค์ท่านจะถือว่าพิธีเหล่านั้นไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งความ ขจัดอุปสรรคเพราะว่าสมัยก่อนการจะทำพิธีใหญ่ๆจะมีความอุปสรรคจะมีอะไรมากมายกว่าจะทำให้สำเร็จเพราะนั้นเขาจะต้องเริ่มที่พระพิฆเนศก่อนเพื่อให้เกิดความสำเร็จ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมทุกเดือนเราจะทำพิธีท่านเนี่ย
ทุกเดือนเลยเหรอ
สี่ค่ำทุกเดือนเราทำ
แต่ตอนกลางคืน
ห้าตอนคืนเราทำ
ตอนกลางคืน พระพิฆเนศก็เป็นหินแกรนิตสีดำเหมือนกัน
ใช่ใช่
เพราะเขาเชื่อว่าพระพิฆเนศองค์นี้สามารถสื่อมาจากข้างบนได้
อันนี้เป็นความเชื่อของทางเราเลยว่าทางวัดเราเนี่ยไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรใดๆเราก็จะขอแล้วเราก็ผ่านมาได้ของเรา
พระขันธกุมารล่ะครับ
พระขันธกุมารนี่จริงๆแล้วเป็นเทพที่เปรียบเสมือนกับเทพแห่ง
องค์นี้
ความกล้าหาญท่านเป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อปราบอสูรโดยตรงปราบสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าจะขอพลังในด้านการต่อสู้อะไรต่างๆต้องท่าน
เวลาจะไปต่อสู้เรื่องการงาน
ครับครับ
เราจะขอพรตรงนี้
ครับครับ
ท่านครับแต่ละองค์เนี่ยขอพรแตกต่างกันไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า วิธีการบูชา เหมือนกันหมดแต่คนเนี่ยมักจะขอพรแตกต่างกัน ถ้าขอความสำเร็จขอทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปพระพิฆเนศ
ครับ
ขอสุขภาพร่างกายขอโดยทั่วๆไปแม้กระทั่งองค์พระแม่เนี่ยให้ได้เกือบทุกอย่าง
ครับ
ผมจะขอพระพระแม่เนี่ยมากที่สุดผมจะขออะไรผมจะขอท่านอย่างองค์พระแม่ลักษมีเนี่ยคนก็จะมาขอพรเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง
ครับ
ความร่ำรวย
ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยต่างๆคนก็จะไปขอที่ท่านเยอะ
ครับ สิ่งอะไรเลยที่แบบว่าห้ามเอามาหรือว่าแบบสิ่งไม่ควรขอไม่ควรขอ
ไม่ควรของของคาวของคาวนี่ไม่ควรนำเข้ามาเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ควรเลย
เครื่องไข่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยฮะ
เฉพาะผล
เครื่อง
ไม่ได้
ไม้
ไข่เฉพาะผลไม้
ใช่ ฮะแล้วผลไม้ที่เราถวายเสร็จเราก็เอามาทานเป็นสิริมงคลของตัวเรา
ต้องทานด้วยปกติไม่เคยทานเลยอ่ะถวายอย่าง
แล้ว ไม่
ทานไหว้
เดียว
เรา
ถวายเสร็จ
เราลาท่านเสร็จเราก็เอามาทาน
แต่ท่านไม่ชอบแบบเอาเอานมมามามาเจาะหลอดนะท่านปัดนะ
แต่
อ๋อเหรอเหรอ
ท่านปัดนะฉันเคยนะ
นมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ถวาย
นมที่พูดเนี่ยถูกต้องเขาไม่เจาะหรอกครับ
อ๋อ
เพราะว่านมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเอาถวายเนี่ยเพื่อส่งน้ำส่งส่งให้ท่าน
อ๋ออาบ
เอาส่งให้ท่านเขาส่งให้ท่านไม่ได้เอาให้ดื่ม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อาจจะเข้าใจอีกแบบ
ที่ที่ที่วัดเราเนี่ยที่บอกว่าเอานมให้ถวายเพื่อที่ ให้ทางวัดเนี่ยเก็บไว้ส่ง
อ๋อ
งั้นวันนี้เราต้องขอบคุณคุณอามากๆที่วันนี้คุณอาให้ความรู้กับเรามากมายเลยจริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ยอมเปิดวัดให้รายการได้เข้ามาถ่าย
ไม่ไม่มีปัญหา ครับครับ ครับ
ปกติเราจะไม่เห็นมีวัดไหนได้เข้ามาถ่ายที่ไหนนี่เลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่อนุญาต
ไม่มากี่ครั้งก็ไม่เคยเจอคุณอาด้วยนะ
จริงเหรอ ครับวันนี้กราบขอบพระคุณคุณอา
มาไหว้เอง
ครับ
มากๆครับ
ครับผมครับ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 
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะพูดถึงความเชื่อเราเห็นวุ้นเส้นมานานแค่ไหน
สวัสดี
แต่วุ้นเส้นบอกว่าชีวิตของวุ้นเส้นผูกพันกับเทพองค์หนึ่ง
ใช่
เทพองค์นั้นคือ
พระแม่ลักษมี
มีคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรงกับพระแม่รัศมีซึ่งเขาอาจจะไม่เคยออกรายการแล้วมาเล่าให้ฟังอย่างนี้หรอก
ครับ
เป็นครั้งแรกที่นางจะมาเล่าถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณคุณอาอีกครั้งครับ
ครับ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 สวัสดี
นี่นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าแจ็คเนี่ยมีตัวช่วยที่ดีนะครับผมอากาศร้อนหรือว่าจะเป็นลมนะฮะนี่เลย สูดดมสูดดมนะครับมีสองกลิ่นด้วยกันนะครับก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็กลิ่นเลมอนนะฮะเจ้าของเดียวกับยาหม่องตาถ้วยทองนะครับผมนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแบบยาดมแล้วนะ สดชื่นครับไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อนะครับ
ก็รู้สึกว่าเออชีวิตเรามันไม่ได้แบบโอเคถึงจะมีเรื่องที่แบบทุกข์บ้างหรือจะมีอะไรขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ว่ามันไม่เคยแบบแย่ขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีอะไรที่ทำให้เรากลับมามีความสุขเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หลานก็โทรไปบอกว่าเนี่ยระเบิดเราก็ถามที่ร้านมีใครเป็นอะไรไหม แถวนี้ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองบรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดเวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง